สวัสดีน้อง ๆ ทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bio ไฟว์ Minutes นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปที่อธิบายเพิ่มเติมในส่วนของกระบวนการ ดี เอ็น เอ transcription ที่เอาไว้ประกอบการอ่านหนังสือเอ่อ เมป ถ้าน้อง ๆ คนไหนสนใจสามารถไปอุดหนุนก็ได้ที่แอป เมป ค่ะ หรือน้อง ๆ คนไหนที่สแกนมาเรียนเพิ่มเติมเพื่อจดลงไปในหนังสือก็สามารถเรียนไปพร้อม ๆ กัน ไม่สิก็สามารถจดได้เลยนะคะสำหรับ ดี เอ็น เอ transcription นะคะ ก็เป็นกระบวนการหนึ่งค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกของยีนที่เราจะสร้างโปรตีนออกมานะคะ ก็คือใน ดี เอ็น เอ อ่ะ ดี เอ็น เอ นอกจากเมื่อกี้มันจะมี ดี เอ็น เอ replication ที่เอาไว้แบบจำลอง ดี เอ็น เอ เพิ่มเติมแล้วเนาะ ทีนี้ถ้าสมมติว่า ดี เอ็น เอ มันจะอยากจะมีการ expression ใด ๆ ออกมานะคะ มันจะต้องมีการสร้างโปรตีนอ่ะมันก็จะมี transcription ตามด้วย translation ซึ่งจะอยู่ในคลิปถัดไปค่ะ มาดู transcription กันก่อนนะคะ transcription เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการที่เกิดที่ไหนเราจะต้องรู้ก่อนเหมือน ดี เอ็น เอ replication ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นยูคาริโอตพี่ก็จะโฟกัสอธิบายยูคาริโอตเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในนิวเคลียสนะคะ เพราะว่ายูคาริโอตมีนิวเคลียสเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นโปรคาริโอตก็แน่นอนว่าไม่ได้เกิดในนิวเคลียสค่ะ แล้วก็กระบวนการนี้คืออะไรค่ะ กระบวนการนี้คือกระบวนการที่คัดลอกลำดับนิวคลีโอไทด์บางบริเวณนะคะ ที่สามารถ expression สามารถแสดงออกได้ หรือเราเรียกว่าบริเวณนั้นว่าเป็นยีนนะคะ ออกมาเพื่อที่จะได้นำเข้าสู่กระบวนการ translation ต่อไป เนี่ยพอเราได้ตัวเส้น อาร์ เอ็น เอ ออกมาเราไป translation เนาะ อันเนี้ยก็จะไปเกิดเหตุการณ์ที่ไซโตซอลและไซโตพลาซึมเนาะ แต่ตอนนี้ค่ะ ดี เอ็น เอ transcription ของเราจะอยู่ที่นิวเคลียส ทีนี้กระบวนการง่ายมากเลยเมื่อเทียบกับ ดี เอ็น เอ replication นะคะ และตัวละครที่เอ่ยถึงมีแค่ อาร์ เอ็น เอ polymerase ค่ะ จำได้ไหมใน ดี เอ็น เอ replication มี ดี เอ็น เอ polymerase แล้วก็ helicase แล้วก็อะไรไม่รู้เยอะมาก ทีนี้บางครั้งข้อสอบก็จะชอบถามนะคะว่าเอนไซม์ไหนเกิดในกระบวนการไหนห้ามตกหมาตายเด็ดขาดนะ คือถ้ามันเป็น ดี เอ็น เอ transcription ค่ะ final แล้วมันจะได้สิ่งที่เรียกว่า อาร์ เอ็น เอ ใช่ปะดังนั้นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้คือ อาร์ เอ็น เอ polymerase จะไม่มีเอนไซม์ที่ชื่อ ดี เอ็น เอ อะไรเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ไม่มีเลยนะ แต่ถ้าเป็น ดี เอ็น เอ replication ค่ะ ก็จะไม่มีเอนไซม์ที่ชื่อ อาร์ เอ็น เอ ไปเกี่ยวข้อง ไม่เอาเป็นว่าไม่มีเอนไซม์ อาร์ เอ็น เอ polymerase ไปเกี่ยวข้องอ่ะ คือเขาชอบหลอกระหว่าง ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ polymerase อะแต่ถ้าเราจำได้ว่าอะไรมันสร้างอะไรเราจะไม่โดนหลอกเนาะ อ่ะทีนี้มาดูกระบวนการกันค่ะ กระบวนการก็คือ หนึ่ง อาร์ เอ็น เอ polymerase นะคะ เขาจะมีหน้าที่ในการไปจับบริเวณที่มันเริ่มต้นเรียกว่าโปรโมเตอร์ค่ะ ของเส้นตัว ดี เอ็น เอ นั้นและแยกสาย ดี เอ็น เอ ออกจากกัน เห็นไหมว่า อาร์ เอ็น เอ polymerase คนเดียวทำทุกอย่าง ไปจับตัวเริ่มต้นแล้วก็แยกสาย ดี เอ็น เอ ออกจากกันได้เลย ไม่เหมือน ดี เอ็น เอ replication ที่คนไปจับคนไปแยกสายอะไรเงี้ยใช้คนละเอนไซม์เยอะเนาะ แต่อันนี้มี อาร์ เอ็น เอ polymerase ค่ะทำคนเดียวหมดเลย จับก็คือนั่นแหละจับกับโปรโมเตอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็แยกสาย ดี เอ็น เอ ออกจากกันนะคะ แล้วก็จะทำมันก็จะเริ่มกระบวนการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ เพิ่มเริ่มต้นขึ้นใน step ที่ หนึ่ง ค่ะ ถัดมา step ที่สองเนาะไอตัว อาร์ เอ็น เอ polymerase เนี่ย มันก็จะทำตัวคล้ายๆ ดี เอ็น เอ polymerase ค่ะ ที่มันก็จะเริ่มทำการสร้างเส้น อาร์ เอ็น เอ เส้นใหม่ค่ะ โดยเส้นใหม่เนี่ยจะเคลื่อนที่จาก ห้า ไป สาม เสมอเสมออีกแล้ว พี่จะบอกให้ว่าเรื่องนี้ง่ายมากเลย เวลามันเกิดเส้นใหม่เนาะไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ เส้นใหม่ อาร์ เอ็น เอ เส้นใหม่ อะไรที่เป็นเส้นใหม่จะเดินทาง direction ของเขาจาก สาม ไป ห้า เสมอ แต่การ movement ของมันน่ะ เนื่องจากมันมีการเข้าคู่กันแบบ anti parallel ใช่ไหมคะ แต่ถ้าโจทย์ถามว่าแล้วมันเคลื่อนที่จากเส้นเก่า ในทิศทางใดก็ต้องเป็น สาม ไป ห้า นะ ระวังโดนหลอกนะคะ ในการโดนถาม พี่จะพูดสรุปให้ฟังอีกรอบนะคะ ใน step ถัดมาอ่ะ อาร์ เอ็น เอ polymerase เนี่ย มันก็จะมีการเคลื่อนที่บนเส้นเก่าในตำแหน่งเส้นเก่าเนี่ย สาม ไป ห้า และเกิดเส้นใหม่จากตำแหน่ง ห้า ไป สาม ค่ะ และ step สุดท้ายนะคะ อาร์ เอ็น เอ มันก็จะหยุดเคลื่อนที่ค่ะ แล้วตัวพี่บอก อาร์ เอ็น เอ หยุดเคลื่อนที่ พี่หมายถึง อาร์ เอ็น เอ polymerase หยุดเคลื่อนที่นะคะ แล้วสุดท้ายไอ้ อาร์ เอ็น เอ เส้นใหม่เนี่ยมันก็จะหลุดออกมา โอเคเนาะ พอมันหลุดออกมาแล้วมันอาจจะมีการตัดตกแต่งเล็กน้อยก่อนออกไปสู่ไซโตพลาซึมนะ ก็คืออาจจะมีการเติมเมทิลนะคะ ที่ตำแหน่งที่ ห้า ที่ปลายตำแหน่งที่ ห้า ค่ะ และก็จะมีการเติมนิวคลีโอไทด์ A นะคะ ที่ปลายตำแหน่งที่ สาม และก็จะมีการตัดบางส่วนที่มันไม่ได้สามารถมีการส่งผลต่อ expression ออกไปได้ค่ะ ตัดเขาเรียกว่าส่วนนั้นเรียกว่า intron ออกไป ดังนั้นก็จะเหลือแต่ส่วนที่สามารถแสดงออกได้ แล้วเหลือแต่ส่วนที่แสดงออกได้เรียกว่า exon นะคะ ต่อกัน พอตกแต่งเรียบร้อยแล้วไอ้ตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะถูกส่งออกไปที่ไซโตซอลเพื่อไปเกิดกระบวนการ translation แล้วก็แปลรหัสกันต่อไปนั่นเองสำหรับเอ่อ ดี เอ็น เอ transcription ก็มีเพียงเท่านี้แหละค่ะ ง่ายๆมากเลยเนาะ ซึ่งในยูคาริโอตมันก็จะแบ่งคนละที่เนาะ transcription อยู่ในนิวเคลียส translation ไซโตพลาซึม แต่เนื่องจากโปรคาริโอตมันไม่มีนิวเคลียสใช่ปะทุกอย่างมันเกิดในไซโตพลาซึมหมดเลยค่ะ และก็ไม่ได้เสร็จแบบหมายถึงว่าตัว อาร์ เอ็น เอ เนี่ยค่ะ ไม่ได้เสร็จ complete ทั้งเส้นเพื่อไปสู่ translation ต่อไป แต่ว่ามันเกิดขึ้นแบบพร้อมๆกันไปเลยนะคะ ยังไงก็ถ้าน้องๆมีคำถามข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ได้หรือแชทเข้ามาคุยใน Twitter Facebook ได้ตลอดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ หากน้องๆสนใจทบทวนความรู้หรือหาแบบฝึกหัดชีววิทยาทำเพิ่มเติม สามารถเข้าไปที่แอปพลิเคชัน เมป นะคะ ของทางเพจ Bio ไฟว์ Minutes ได้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอ หรือกดลิงก์ที่ด้านล่างได้นะคะ ในนี้จะมีแบบฝึกหัดชีววิทยามากมายเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ